เมฆวินัย อดีตพระเอกดัง เน่าทั้งตัว นอนติดเตียงเป็นปี แถมหนี้เป็นล้าน ตัดขาดการติดต่อจากโลกภายนอกเกือบปี เพราะไม่สามารถพูดคุยกับใครได้ ตุ่มหนองกลับมาขึ้นทั้งตัว อดีตพระเอกร้อยล้าน เมฆวินัยไกรบุตร เปิดใจกับทีมข่าวสดออนไลน์ ว่ารอบนี้หนักสุดเน่าทั้งตัว ต้องนอนติดเตียง ลุกขึ้นไม่ได้ หยิบจับอะไรก็ไม่ได้ เมฆวินัยเผยว่าที่ผมหายไปเป็นปี เพราะเน่าทั้งตัว ตุ่มหนองขึ้นเป็นพันๆเม็ด น้ำเหลืองเลือดทั้งตัว เหม็นมาก เหม็นไปทั้งบ้านเลย ทั้งเลือด ทั้งน้ำเหลือง ครั้งนี้หนักที่สุดในชีวิต เพราะว่าวันหนึ่งมันขึ้นเป็นร้อยเม็ด แล้วทั้งตัวมีแต่น้ำเหลืองกับเลือด ขนาดเล็บมือยังหลุดหมดแล้ว มือขึ้นตุ่มไปหมด ตอนนี้ยังจับอะไรไม่ค่อยได้ เพราะว่าผิวมันบาง เมื่อถูกถามว่าสาเหตุที่ตุ่มหนองกลับมาอีกรอบ เพราะฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่สองหรือไม่ วินัยกล่าวว่า ใช่ มันเด้งครับ ไปฉีดวัคซีนมาไม่เกินสิบวัน ภูมิมันเด้ง คันมากกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า เพราะทั้งตุ่ม ทั้งน้ำเหลือง ทั้งเลือด ตอนนั้นช็อกกันทั้งบ้าน ไม่สามารถพูดกับใครได้อีกเลย และก็ไม่คุยกับใครอีกเลย ปิดโทรศัพท์ไปเกือบหนึ่งปี เพราะว่ามือกดโทรศัพท์ไม่ได้ ไม่เข้าไปเล่นอะไรในโซเชียลเลย มันเละไปทั้งตัว มันหนักมาก มันขึ้นทุกส่วนเลยของร่างกาย ใบหน้าก็จะซีดๆเหลืองๆ เหมือนเป็นศพ สำหรับอาการตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่ตามมาคือ เป็นหนี้ กู้เงินมารักษาตัว ขายรถของเมียไปหนึ่งคัน ขายทิ้งเลยให้น้องไปกู้เงินมาหนึ่งล้านและยืมหนุ่มคงกระพันมาสามแสน กู้มาทีละ สองถึงสามแสนบาท ตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็ตามปลดหนี้ ตอนนี้ขายออนไลน์ได้อย่างเดียว ทำอย่างอื่นไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ พอเดินได้แค่ในบ้าน แต่ว่าไม่สามารถเดินทางได้ เพราะว่าเท้ายังเป็นตุ่มเป็นหนองอยู่เลย ตอนนี้เราไปทำดีท็อกเลือด ทำพลาสมาที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า ครึ่งละแสนห้า หมดไปเป็นล้านถึงได้ติดหนี้ คือเขาเอาเลือดเราไปฆ่าเชื้อ แล้วเอาเลือดที่ฆ่าเชื้อแล้วมาฉีดเข้าร่างกายอีกแขนหนึ่ง มันช่วยได้เยอะ ถามว่าหายไหม มันไม่หาย บางคนไปทำสองครั้งก็หาย แต่ของผมรุนแรงมาก ห้าครั้งยังเอาไม่อยู่ ต้องเดือนละครั้งไปเรื่อยๆ จนหายไปเอง ตอนนี้ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่ขอรับบริจาค แต่ขอให้เปิดโอกาสให้กับสินค้าของวินัยไกรบุตร เพื่อนำเงินไปปลดหนี้ ขอให้ช่วยอุดหนุนสินค้าของผมกันด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ก็มีหนี้อยู่ประมาณ สอง ล้าน เกิดจากการใช้จ่ายเดือนละเป็นแสนที่มาจากการรักษา ทุกวันนี้เพิ่งลุกขึ้นมาขายของได้และตามปลดหนี้เลย ถ้าหายก็คงมีงานเข้ามา ผมขอโทษด้วยจริงๆ มีงานติดต่อมาไม่สามารถไปถ่ายได้ เมื่อมีคนถามว่าทรมานไหม อย่าพูดว่าทรมาน ตอนนอนนอนอยู่เคยคิดว่าเดินแก้ผ้าออกไปแล้วให้รถชนตายเลยดีไหม มันไม่ไหวแล้ว คราวนี้มันหนักจริงๆ สงสารภรรยา สงสารน้องสาว สงสารแม่ที่เขามองเราแล้วน้ำตาไหล แม่พี่หนุ่มคงกระพันมาเยี่ยม แม่เห็นผมน้ำตาไหลเลย พี่หนุ่มแกก็ดี มาเยี่ยมมาช่วยเหลือตลอด เมฆวินัยยังบอกด้วยว่า ผมตายไม่ได้ เพราะว่าผมมีลูกสามคน มองแล้วสภาพมันไม่น่าตาย เราไม่สามารถปรับความรับผิดชอบนี้ได้ ผมเป็นอย่างนี้นอนเป็นผักเป็นปลาอยู่แปดเดือน ไม่ใช่ครั้งแรก เป็นแบบนี้มาสามปีแล้ว ติดหนี้อีกสองล้าน หมดค่ารักษาประมาณเจ็ดล้าน สุดท้ายมาติดหนี้สองล้าน คุณแค่เจ็บป่วยนิดหน่อย เครียดนิดหน่อย เรื่องงาน เรื่องความรัก คุณฆ่าตัวตาย คุณมาดูผมนี่ครับ ผมอยากให้คุณสู้แบบผม ผมอยากให้คุณเห็นว่าชีวิตอย่างผมทรมานมาสามปีเต็ม ถ้าผมสู้และรอดมาได้ อยากให้ทุกคนเอาเป็นแบบอย่าง ผมอยากให้ทุกคนมีกำลังใจ อยากให้คุณสู้โควิดไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าคุณมาเจอแบบผม โควิดเป็นเรื่องเล็กมาก ผมนอนมาสามปี เน่าทั้งเลือด น้ำเหลืองทั้งปี ผมเชื่อว่าคุณไม่อยากเป็นเหมือนผม การตายไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ แต่การอดทน และก็สู้กับมัน